ก็เรื่องของน้องหยกนะครับ เรื่องของน้องหยกผมก็พูดไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วก็เลยบอกเนี่ยแหละว่ามันก็เป็นการทดสอบทดลองนั่นแนวทางการทดลองของน้องๆเขาที่อยากจะทำแนวทางนี้เนี่ยว่าถ้าคุณโดนคดีแล้วต่อสู้ในแบบนี้หลักการนี้เนี่ยมันจะนำไปใช้ได้หรือเปล่านะครับแล้วเราก็พูดไปแล้วว่าก็เกรงว่ามันจะ ไม่มีการอ่อนข้ออะไรเพราะว่าทางฝ่ายที่กุมอำนาจเนี่ยก็เหมือนหลังชนฝาแล้วเหมือนกันสิ่งที่เขามีก็คือกฎหมายในมือนะครับกฎหมายในมือเพราะฉะนั้นในการที่จะไป อ่อนข้อให้เนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็แนวร่วมอารมณ์คนในสังคมก็ยิ่งเปิดทางให้เขา มองเห็นแล้วว่าไอการกดดันของสังคมเนี่ยมันไม่มีมันน้อยมากนะครับเพราะว่าสังคมก็คงจะ เรียกว่า ละจุดโฟกัสหรือว่าไม่เห็นด้วยไหมถ้าไม่เห็นด้วยก็คือไม่ได้เรียกร้องช่วย นะครับก็เลยออกมาเป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนเกียร์ว่างเหมือน เนี่ยแหละไม่ได้ออกตัวหรือออก action อะไรมากมายเกี่ยวกับประเด็นนี้จนเหมือนเงียบอะเงียบกว่าคราวที่คุณตะวันแบม ออกมาประท้วงอดอาหารซะด้วยซ้ำ นะครับก็เป็นห่วงแต่ว่าเหมือนว่าเห็นตาม แถลงการหรือว่าจดหมายที่น้องเขาออกมาเนี่ยก็เห็นว่าน้องก็กำลังใจดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็น่าจะต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับคนที่ ร่วมเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้เกี่ยวกับแนวทางนี้ คุณ SB บอกว่าลูกชายเนี่ย18 ปีเนี่ยบอกเลือกก้าวไกลอ๋ออันนี้ผมเห็นกระแสนี้ด้วยนะทางคนที่เป็นแนวร่วมของพรรคเพื่อไทยเขาก็ออกมาตำหนิในเรื่องของการที่มีการ อะไรนะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นลูกหลานของ คนสูงวัยที่บางส่วนอาจจะไปเลือก พรรคอนุรักษ์นิยมอย่างรวมไทยสร้างชาติอย่าง พรรคพลังประชารัฐอะไรพวกนี้ก็บอกว่าทางที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ให้ผู้ปกครองหรือว่าปู่ย่าตายาย พวกนี้เหล่านี้ที่จะไปเลือกพรรคนี้เนี่ยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็จะไม่พาไปหรือว่าบอกเบอร์ผิดบอกเบอร์ไม่ตรงอะไรเงี้ยซึ่งคนที่เขาแอนตี้ไอ้วิธีการแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะมันเหมือนเป็นการใช้ ความไม่รู้ความไม่ทันโลกของ กลุ่มคนที่เป็นปู่ย่าตายายเนี่ยมาทำร้ายเขาด้วยวิธีนี้ ก็เลยแม้กระทั่งไปบอกว่า พรรคถ้าเลือกเพื่อไทยต้องกาเบอร์31อะไรอย่างเงี้ยก็ เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าวิธีการนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เป็นเรื่องที่ ไม่สมควรทำ ไม่ควรที่จะมีการหาเสียงหรือว่าต่อสู้ ระหว่างคนสนับสนุนพรรคการเมืองด้วยวิธีนี้นะครับก็เห็นเขาดราม่ากันอยู่ใน สื่อโซเชียลโลกออนไลน์อยู่เหมือนกัน การสลับขั้วกลายพันธุ์ของนักเคลื่อนไหวบางคน อันนี้มี่พูดไปแล้ว อันนี้ผมก็เห็นด้วยกับมี่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยแหละว่าอย่างคุณไบรท์ชินวัตรผมก็ ถ้าความเห็นส่วนตัวผมไม่ได้มองอะไรมากมาย เพราะว่าทุกคนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่เท่าที่เขาจะทำได้ อย่างกรณีคุณไบรท์ชินวัตรเมื่อตอนที่เขาปราศัยกับ กลุ่ม ม็อบ63 ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่โดน จับโดนคดีอะไรเนี่ยเขาก็พูดได้ ไปในแนวทางที่ต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับ ผมก็ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าคุณไบรท์ชินวัตรนี่เป็นใคร แต่พอฟังแล้วเนี่ยเอ๊ะคนนี้ใคร พูดได้ เข้าใจง่าย พูดได้มีหลักการมากเลยครับ แต่ช่วงหลังๆพอออกมาขยับทำในแนวทางของ กลุ่มเขาเองอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะบางเรื่องอาจจะแตกไปจาก แตกต่างไปจากที่เคยฟังในปี 63 นะครับ แต่เขาก็ยังดำเนินกิจกรรมทำกิจกรรมอะไรเขาอยู่ก็เข้าใจว่าโอเคเขาเป็นคนหนึ่งที่ ทุ่มสุดตัวนะครับในการทำกิจกรรมก็มี ทราบว่าก็มีแนวร่วมนะครับสนับสนุน ในการ อุดหนุนสินค้าสร้าง หรือว่าให้ เงินบริจาคในการที่จะไปเคลื่อนไหวเหมือนว่าตัวเองไม่ได้ไปก็เนี่ยส่งเงินบริจาคส่งงบให้ไปช่วยเคลื่อนไหวก็แล้วกันนี่จะเป็นแนวทางหนึ่งที่ คนในสังคมทำนะครับก็คือพอตัวเองไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้อะไรเนี่ยก็ไม่ได้ตะขิดตะขวงใจในการที่จะ ส่งเงินบริจาคหรือว่าโอนเงินช่วยอะไรเงี้ยค่าน้ำค่า อาหารค่าอะไรต่างที่จะให้คนออกไปต่อสู้แทนตัวเองนะครับพอมาวันหนึ่งมันทำไม่ได้ตลอดรอดฝั่งก็คนที่เคยให้ก็อาจจะไม่ได้ให้เพราะงั้น คดีที่เขาโดนนะครับก็ทราบว่ามีเยอะมากนะครับพอคดีเยอะนะครับคุณจะไปสมัครงานเหมือนกระทั่งน้องคนหนึ่งที่ต้องโดนสวมกำไล EM คุณแบมอย่างเงี้ย นะครับพอเขาหลุดออกจาก เนี่ยพอจะไปสมัครงานอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นการยาก นะครับไม่ได้เกิดการยอมรับในทัศนคติที่ต่างกันละหนึ่ง อีกหนึ่งก็คือพอคุณจะไปต้องไป รายงานตัวไปรับทราบข้อกล่าวหาไป ศาลจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เนี่ยคุณก็ต้องลางานไปนั่นก็คือ ไม่สามารถที่จะรับมือกับสภาพแบบเนี้ย คุณไม่มีงานคุณไม่มีอะไรต่างๆแต่ทราบว่าที่ คุณไบรท์เข้าไปรับงาน สนับสนุน ผู้รับสมัครรับเลือกตั้งของเขตเขาเนี่ย ก็น่าจะเป็นงานนั่นแหละนะครับเขาเข้าใจว่าคนที่ไปรับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีบทบาทในการที่จะช่วยเหลือสังคมพื้นที่ในเขตนั้นช่วงโควิด ก็เลยต้อง ยอมไปช่วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า ไม่ว่าเขาว่าเราถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้มันยากจริงๆที่จะนั่นเพราะว่าเขาไม่ได้ตัวคนเดียวถ้าคุณตัวคนเดียวคุณจะอดมื้อกินมื้อนั่นไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณมีคนอยู่ข้างหลังอย่างมีลูกเล็ก มีภรรยาที่ทราบมาว่าไม่ได้เป็นคนสัญชาติไทยใช่ไหมครับเพราะงั้นแหละมันก็เป็นข้อจำกัดว่าในฐานะที่คุณเป็นผู้นำครอบครัวเนี่ยคุณจะทำให้ชีวิตที่อยู่ข้างหลังเนี่ยรอดยังไงได้บ้างนะครับขายอะไรก็แล้วถ้ามันขายไม่ได้ฝาก สมมุติว่าเขาขายน้ำพริก ไบนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสนับสนุนไม่พอเขาก็ ขายยังไงมันก็ไม่พอที่จะเลี้ยงคนที่อยู่ข้างหลังเขาที่อยู่ในครอบครัวเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ เข้าใจว่า ทุกคนมันมีความจำเป็นต่างกัน คนที่จะสู้ออกตัวมาสู้เนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าคุณเอาชีวิตและครอบครัวตัวเองรอดเนี่ยมันถึงจะไม่ได้โดนอะไรแบบนี้ นะครับเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยมันคงจะไม่ได้จบใน ปี2ปีนี้คุณต้องเผื่อว่าคุณมี สายป่านมีพละกำลังภายในพอมากแค่ไหนที่จะเอาตัวรอดถ้าวันใดวันหนึ่งคุณโดนสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับสังคม ขออภัย ส่วนตัวเองหรือว่าครอบครัวจะมีผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหนจะดีลกับสภาพการนั้นได้ไหมนะครับก็ต้องคิดชั่งน้ำหนักกัน หนักๆให้มั่นคงว่า สามารถที่เอาตัวรอดได้หรือเปล่าอย่างน้อง ชื่ออะไรชื่อคุณจตุพร คุณจตุพรที่ออกมาใส่ชุดไทยอ่ะผมก็เห็นเขาโพสต์ขาย อะไรต่างๆในตลาดหลวงอยู่เลยนะครับก็ต้องช่วยพยายามที่จะ support กลุ่มคนเหล่านี้ที่เขาออกมาเคลื่อนไหวแล้วเขามีความยากลำบากในการที่จะไปทำงานไปใช้ชีวิตแบบปกติ นะครับเพราะว่าคุณโดนคดีเนี่ยแค่ทัศนคติที่ไม่ตรงกันของคนในสังคมว่าคิดยังไงกับคนที่เป็น ม็อบ3นิ้วเนี่ยก็ยากลำบากอยู่แล้วถ้าคุณไปได้นายจ้างที่เข้าใจไม่แคร์ไม่สนใจว่าคุณจะโดนอะไรมาอย่างเงี้ยก็โอเค นะครับก็ง่ายแต่ถ้า เนี่ยคุณอยู่ในพื้นที่หรือว่าอยู่ในสังคมที่ มีความคิดต่อต้าน กลุ่มคนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องปฏิรูปสถาบันพอรู้ว่ามีคดีอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่รับไม่สัมภาษณ์อะไรแบบเนี้ยก็ยาก นะครับเพราะงั้นก็เข้าใจ ไม่อยากที่จะไปต่อว่าอะไร นะครับแต่ถ้าคนที่ถึงคุณไม่ทำงานแต่คุณมี ต้นทุนเดิมในสังคม อย่างใครที่เคย อยู่อย่างคุณ ด็อกเตอร์เสกสกลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้เนี่ย ก็พอที่เข้าใจนะครับที่บอกว่าฝากลูก เข้าไปอยู่ใน ตำแหน่งของตำรวจเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยมีการมีงานมีอนาคตที่ดีแล้วก็ยอมที่จะ สละอุดมการณ์ที่เคยทำมาสละคำสาบานอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้พอเข้าใจนะว่าโอ้อันนี้แบบเราต่อว่าได้เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำเนี่ย คุณจะไม่มีกินอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นแต่ถ้าในระดับที่นักเคลื่อนไหวที่เขาไม่มีต้นทุนเดิมเขาต้องออกไปทำแบบเนี้ย เข้าใจ น่าจะออกไปในแบบนั้นแหละว่าก็ปล่อยไปไม่ได้ไปจองล้างจองผลาญว่าจะต้องเล่นงานจะต้องตามเล่นงานนะครับนอกจากว่าคุณจะเคยสนับสนุน เขาแหละคุณถึงออกจะเสียใจหรือว่าออกเสียดายนะครับในการที่เขาออกมา พลิกเป็นแบบนี้ คุณเด็กสร้างบ้านบอกว่าผมหงุดหงิดตั้งแต่ ไปลลม.น้องนักเคลื่อนไหวผู้หญิงคราวนั้นแหละครับ อ๋อนั่นก็ฟังผมก็ฟังอยู่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันยังไงกันแน่ นะครับเราเป็นวงนอกก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แต่ถ้าพูดถึงแนวความคิดที่เขาพูดในตอนแรกอย่างที่บอกนั่นแหละว่าไม่รู้จักคุณไบรท์แต่ว่าพอเห็นปราศัยเห็นอะไรใน ช่วงปีม็อบ63แรกๆเนี่ยโอ้ เป็นคนหนึ่งที่ ต้องหยุดฟังอ่ะต้องหันมามองว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใคร บอกว่ากลุ้มใจที่สลิ่มเยอะเป็นมวลชนให้พวกรัฐประหาร ก็มีนะครับมีแต่ว่าน่าจะน้อยลงจากปี62แล้วหรือเปล่า พอสังเกตจากการที่ เวลาเขาเกณฑ์ใครไป รับเสด็จเนี่ยจะมี โอเคกลุ่มข้าราชการเนี่ยเราเข้าใจว่าเขาก็ต้องไปตามหน้าที่เพราะว่าต้องเช็คชื่อใช่ไหมต้องลงชื่อไม่ไปเดี๋ยวก็ กระทบกับหน้าที่การงานแต่ว่า ถ้าจะเรียกไปด้วยความสมัครใจเนี่ยน่าจะมีน้อยนอกจากว่าจะเห็นหน้าเดิมๆอย่างป้า คน อยุธยาป้าคนที่ เนี่ยเราจะเห็นหน้าเดิมๆตามสื่อโซเชียลเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นคนที่สมัครใจก็ ค่อนข้างที่จะน้อยลงแต่ว่าก็ยังมีอยู่